มาเจ้ามาเจ้ามากินข้าวด้วยกัน วันนี้เฮามีน้ำพริกอ่องเจ้าดู น้ำพริกอ่องแล้วก็ผักนึ่งหลากหลายเลย มีบาบัวบาฟักแก้วอ่ะ นี่มีแถวกระเจี๊ยบปูนะบะเขือเจ้าบะแขว้ง อันนี้นะดอกแกเจ้านี่นะผักละดู มีสปะสะปึ้งเจ้ามา เดี๋ยวมากินพอ แล้วก็มีต้มไก่เห็นนะเจ้าต้มไก่แต่ว่าแมลงเนาะ อันนี้นี่ทำเมื่อเจ้านี่ใหม่ๆเลย เอา เอาข้าวนึ่งกุ้ยมันสะใจตักเอา อืม เนาะ มันถึงกับกระเจี๊ยบ อืม น้ำเจ้าถึงกับกระเจี๊ยบก็ล้ำหวานดิ เนาะ อืม เนาะ นี่มาแข้งเนาะมาแข้งกุลา เนาะ นี่ลำฟักแก้วอ่ะ อืม หวานเหมาะเจ้า โอ้ อืม ลำ ข้าวนึ่งกุ้ยกับนี่เหรอโอ้โห อืม อืม ตามด้วยมะเขือ นี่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  ผักละเจ้า ผักละหรือว่าชะอม อืม ผักละนึ่งนี่ก็เหมาะอยู่นะ ลำเจ้ามากินข้าวด้วยกันเนอะนี่ เมื่อเจ้านี่ก็จะมีแบบง่ายๆเนาะ มันนี่มีแตงเจ้าถ้ากับบัดแตงดิบนี่นะก็เหมาะนะนี่นะ อืม อืมพอจิ้มพอดอกแกแล้ว ดอกแกกับน้ำพริก โอ้โหดูดูดูจะรู้ละ อืม ดอกแกก็เหมาะเจ้า เนาะ ผักหน้าอันนี้ผักนี้เขาปลูกเองเนาะเก็บลูกส่งมาหมดเจ้า มามากินข้าวด้วยกันเจ้า